พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะธาพุทธโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณการบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายยถาพุทธโมนะ